ชาดกชาติที่ร้อยสอง มโนชชาดก ราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอก เดวิด ตุดถีนนท์เป็นผู้ร้องผู้ลำพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบเพื่อนเลวทำให้ชีวิตพินาศ พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่า ผู้คบคนเลวย่อมพ้อยเลวลงไปเช่นกัน ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อย ใจเอ้ยใจ พันว่าใจเอ้ยใจมีใจดีใจคายใจของคนมีหลายระวังไว้คู่สู่เถื่อม ขันจิตหมังใจเบื่อมีไหลใจนอแท้แท้ระวังไว้ แน่หมู่กองระวังไว้ แน่หมู่เขาโอ้นอแฟน นาม ว้าวน้อมาสิได้กล่าวเรื่องนิทานเรื่องสัตว์สานี่แล้วลาดสสีกับหมาจอกของแต่เข้ากี สิงโตมีซุ่มเสือบิดาพ่อแม่รวมกันหาแท้แท้อยู่ในธรรมความเฮือน มีลูกไส้ผู้เคลื่อนขาเหยื่ออาขาน ลาดสสีมโนสะนั่นสื่อน้ำแนวนี้เมียเธอมีน้ำพร้อมทั้งน้องสาวพ่อกับแม่ มีความสุขแท้แท้มีความสุขแท้แท้บ่มีเศร้าดอกบนมอง หากินเลี้ยงปากท้อง ปากท้องอยู่ของสีบชีวิตแม่เอ้ยมือหนึ่งหาอาหารก็แม่นไปดอกพันพอ มาจอกน้ออยู่กลางดาวกลางดงดอกแดนเรา มาจิ้งจอกกับผัดยานก็เลยน้อมนอกเกาจาง ข้าขอเป็นลูกน้องข้าขอเป็นลูกน้องสิได้บ่ลาดสสี มาจอกมีไม่ตีกับพองกลัวขั้นเก่งยาน ลาดสสีก็เลยตานเออดีสิมี หมัวมาอยู่ความบ้านในธรรมนกหมเฮือน ถือกันว่าได้เพื่อนแสนหักแสนห่วงแม่เอ้ย พากันไปหาหลักเที่ยวขโมยเสาบ้านได้สัตว์สางว่าน้อยหรือยังกะบวา มือหนึ่งไปลักมาของท่านพ่อพญา เที่ยวไปลักตั้งแต่มาพญาใหญ่หลายหน พ่อแม่ตุนเคยสอนกะบอฟัง พอดี ฟังแต่คำสอนสีผู้นำทางสีปองมาจิ้งจอกได้พี่น้องพาดื้อดวงกะมอย เที่ยวไปลักตั้งแต่มาพญาใหญ่นครหลวงเขากาในพานในพาน ลูกธนูมือแม่น มาดักยิงดักขาค่อยขาบัดเจ้าพานในธนูกะบ่ยานเวียนตองแต่อย่างใด พอไปเห็นแล้วก็ได้ยิงใส่ดอกไว้วับลูกธนูดังจับสอดกายเจ้าสิงหน่อย มาจอกวอยวอยดันบ่มองกันนั่นพอ หน่อย เด้นอมลาดสสีกะค่อยๆทั้งเจ็บปวดทั้งแก่เนื้อเมื่อบ้านในพอแพง เจ็บปวดแห้งกะพัดมวยมรณะไตเสียแม่เอ้ยพ่อแม่กับเมียแพงโศกสั่นแสนกัน มาจองนี้ไปนั่นบ่โง่มาถามข่าวนี่ท่านทำเนืองนี้เพิ่นสอนให้พวกหมู่เฮา คบคนเลวนั่นละเจ้าเลยพินาศชีวิต สุภาษิตเพิ่นยังสอนนั่นกล่าวก่อนขันเอาไว้ นิหิยติปุริโสนิหินาเสวี นั่นคบคนเลวนั่นเลวใด เลวซ้ำนั่นเลว สวม พาตัวเลวนอกเกือกกลัว เอาความสัว แม่นเขามองนี่ของเออ โอ้โอ้ โอ้ นาละนาม
พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่า ผู้คบคนเลวย่อมพ้อยเลวลงไปเช่นกัน